ก็นี่แหละค่ะ เป็นเรื่องราวที่จูนกับแฟนจูนเจอกันยังไงเนาะแต่ละคนอาจจะเจอแฟน คนละรูปแบบ แต่ของจูนน่ะ จูนอยากเจอ ผู้ชาย จูนต้องไปหาผู้ชาย สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปมาบอกเล่านะคะ เพราะว่าบอกเล่าเรื่องของจูนกับแฟนเนาะว่าเจอกันยังไง พอดีแฟนคลับ คือถามจูนมันตั้งหลายรอบแล้วนานมากตั้งแต่จูนทำคลิปแรกๆ แต่จูนไม่ได้บอกไม่ได้พูด เพราะว่า จูนอยากจะให้อะไรมันแน่ชัดชัดเจนก่อนนะเนาะ อย่างจูนเคยพูดหลายครั้งอยู่ว่าจูนกับแฟนน่ะเราคบกันเป็นแฟน จูนก็เรียกแฟน จูนจะไม่เรียกว่าผัวหรืออะไรเลย เพราะถ้ายังไม่มีการแต่งงานจดทะเบียนกับจูน จูนก็ยังจะเรียกว่าแฟน เพราะว่า อย่างที่บอกค่ะ เราอยากได้ความมั่นใจความชัวร์ก่อน ทีเนี้ย ถึงเวลาแล้วที่จูนจะพูดเนาะเพราะว่า เราก็ได้ทำการจดทะเบียนสมรสไปแล้ว เดือนที่แล้ววันที่ 12 กุมภาเนาะ จูนก็เลยสามารถพูดได้เต็มปากว่า คุณสามี ทีเนี้ยก็เลยจะพูดให้ฟังจูนขอเกริ่นก่อนค่ะ จริงๆอ่ะจูนเจอเจอร์มี่ ครั้งแรกอะค่ะ ประมาณเดือน 11 ปี 2014 ปี 2014 พศไทยก็คงจะเป็นปี 57 2557 เนาะ จูนออกไปเที่ยวค่ะ ก็ไปดื่มตามภาษาสาวโสด ก่อนที่จูนเป็นโสดนะจูนก็เคยมีแฟนเนาะเลิกกับแฟนมาปีกว่าๆแฟนจูนก็เป็นคนต่างชาติทำงานบริษัทกับเขาเหมือนกันค่ะจูนก็บินต่างชาติกับเขา เหมือนที่จูนเจอเจอร์มี่นี่แหละค่ะเหมือนกับเจอร์มี่ แฟนจูนเป็นนักธุรกิจค่ะ พอมาเจอเจอร์มี่เดือน 11 ปี 2014 เนาะจูนขอใช้คศแล้วกันคศ 2014 เจอกันโดยบังเอิญนะคะ เนาะไปดื่มไปเที่ยวตามปกติก็ถามชื่อว่าชื่ออะไรแค่นั้นเองก็ไม่ได้อะไรนะ เสร็จปุ๊บปีต่อมาก็เจอกันอีกค่ะ ที่เดิม ที่ร้านเดิมไปดื่มเป็น ร้านฮิลลารีค่ะ เป็นร้าน จูนชอบฟังเพลงสดเนาะไปดื่มเบียร์ ประมาณวันที่ 24ประมาณ 24 เดือน 3 ปี 2015ก็คือปี 9 ปี 58 ของไทยเนาะ 2558 ของไทย พอทีนี้เจอจูนก็ดูโทรศัพท์นี่แหละไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าจูนก็ไม่ค่อยสนใจอะไรมากมายเนาะ เขาเดินผ่านมาจูนมองอ้าวผู้ชายคนนี้มองฉันจูนก็แค่ยิ้มเฉยๆแล้วจูนก็ก้มดูโทรศัพท์ต่อ เขาก็เลยแวะกลับมาอีกทีเขาทักจูนว่า Are you จูนี่เขาถามว่าเธอจูนี่ใช่ไหมเขาแฟนชื่อจูนแฟนเก่าจูนเรียกจูนี่ค่ะจูนก็บอกเพื่อนเพื่อนว่าชื่อจูนชื่อจูนี่อย่างนี้แหละ แล้วเขาจูนบอกว่าใช่เธอเขาก็ถามว่าเธอจำฉันได้ไหมที่เราเคยเจอกันตอนนั้น จูนบอกว่าใครว่าประมาณนี้แหละเขาก็เลยบอกว่าเขาชื่อนั้นชื่อนี้ขนาดชื่อจูนชื่อของเขาจูนยังจำไม่ได้แต่เขาจำจูนได้จูนว่าอ้าวโอเคโอเคจำได้จำได้จูนก็ว่าอย่างนี้เนาะนั่นคือเป็นต้นที่เราได้คุยมากขึ้นดื่มหรือว่าเต้นด้วยกันอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ขอเบอร์ติดต่อกันเนาะ <laughs> นั่นคือเริ่มแรกค่ะ เขาก็มาอีกเมืองไทยแล้วคือติดต่อกันทางไลน์ค่ะเขาก็มาอีกเดือน4เดือน4วันที่22ก็นัดเจอกับจูนอีกแล้วก็เจอกันทุกวัน22 23 24พอวันที่24เราจะลาจากกัน ก็เลยเป็นให้เขารู้สึกว่าเขาชอบผู้หญิงคนนี้ ก็เลยตกลงจูนกับเขาก็เลยตกลงกันว่าเรา คบกันดีไหมอะไรประมาณนี้เป็น girlfriend boyfriend ลองคบกันดีไหม นั่นก็เลยเป็นครั้งแรกพวกจูนถึงใช้วันที่24เดือน4เป็นวันที่เราเจอกันคือวันที่รักอะไรประมาณนี้ค่ะนั่นแหละเป็น anniversary ของพวกเรา <laughs> ของปี 2015 ตั้งแต่ปี 2015 นั้นก็ติดต่อกันมาเรื่อยๆแล้วแฟนจูนเวลาไปต่างประเทศเพราะเขาต้องทำงานโซนยุโรปโซนเอเชียเยอะกว่ายุโรปเนาะเพราะเขาต้องไปติดต่อหาลูกค้าแฟนจูนเป็น ผู้จัดการฝ่ายขายของต่างประเทศนะคะเขาต้องไปหาลูกค้าเพราะบริษัทเขาเป็นบริษัทผลิตเครื่องจักรกลในการทำกล่องแพคเกจจิ้งขายกาวหรืออะไรเงี้ยค่ะการฉีดกาวกล่องอะไรต่างๆประมาณเนี้ย เพราะว่าทางเอเชียมี factory เยอะเนาะโรงงานผลิตใหญ่ๆเยอะ เขาก็ไปบ่อยจูนก็เลยได้ไปกับเขาบ่อยเพราะว่า จูนไม่ได้มีโอกาสต้องมาฝั่งยุโรป เพราะว่ามันไกลเกินเนาะสำหรับจูนแล้วตอนนั้นเรากำลังดูใจกันอยู่ จูนก็คบกับแฟนจูนมาเรื่อยๆจนที่ทุกคนเห็นนะคะ2 ปี ทุกคนยังไม่เห็นค่ะระหว่าง2 ปีที่จูนเป็นแฟนอยู่นะ พร้อมแล้วที่จะมาเจอพ่อแม่นี่คือ2 ปีนะคะจูนไม่เคยเจอพ่อแม่เขาเลยนะแต่ว่ามีการอีเมลคุยกันเฉยๆแล้วทีเนี้ยพอครบ2 ปีแล้วแฟนจูนมั่นใจเรียบร้อยแล้วว่าจะ แนะนำเราให้พ่อแม่เขารู้จัก จูนก็เลยได้มาสเปนครั้งแรกปี 2017 และจูนก็เลยทำ YouTube ค่ะนั่นแหละค่ะถึงเป็นต้นเหตุว่าทุกคนถึงได้รู้จักว่า Madame June เนาะ Madame June ชื่อนี้ก็เป็นชื่อที่เพื่อนเรียกอยู่ที่มหาลัยรามคำแหงเพราะจูนเรียนที่นู่นเพื่อนๆจูนก็จะเรียกมาดามมาดามทั้งแท้อาจารย์ก็เรียกมาดามเพราะว่าสมัยก่อนจูนก็มีแฟนคนต่างชาตินะคะนะไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมามีแฟนฝรั่ง <laughs> ก็เคยมีแฟนเก่ามาเนาะค่ะนั่นแหละก็เป็นจุดแรก ที่แต่เราก็ยังเป็นแฟนกันนะคะแล้วทีเนี้ย ก็มีกระแสเวลาจูนทำวิดีโอก็จะมีคนบอกว่า ไม่ได้แต่งงานแล้วทำไมทำอย่างงู้นอย่างนี้เหมือนว่า เอหรือเรียกว่าอะไรอ่ะทำคืออะไรประมาณเนี้ย แต่มันเป็นลักษณะของจูนเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ จูนไม่ได้ว่าจะเป็นคน มาโชว์อะไรมากมาย จูนก็เป็นคนอีสานที่ติดดินเหมือนกันคนหนึ่งเนาะทำนาทำไร่ก็เป็นเหมือนกัน แต่ว่ามัน character จูนมันอาจจะเป็นแบบนั้นไปโดยปริยายจูนก็ไม่ทราบเนาะคนอาจจะไม่ชอบในจุดที่จูนเป็น แต่จูนก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่จูนก็บอกว่า ก็จูนยังเรียกแฟนอยู่เลย จูนไม่ใช่ผู้หญิงไทยบางคนที่ มีฝรั่งแล้วมาเรียกว่าผัวทั้งๆที่เขาไม่ได้แต่งงานกับตัวเองซะหน่อย อย่างนั้นจูนก็ไม่เรียกค่ะ จูนยังเรียกแฟน เพราะคนต่างชาติ เวลาเขามีแฟน โดยที่ไม่ได้แต่งงานเขาไม่เรียกภรรยาซะหน่อยเขาไม่เรียกนะคะเขาก็เรียก my partner หรือ my girlfriend my boyfriend นั่นแหละค่ะ จูนก็เป็นคนคนนั้นเนาะเพราะว่าจูนคิดว่า ช่วงที่จูนคบกับเจเรมี่เนี่ย ถ้าเราไปด้วยกันไม่ได้ เราก็เลิกไป จูนก็หาแฟนใหม่ มันก็เป็นเรื่องปกติ จูนก็จะไม่เรียกเขาว่าเป็นสามีหรือเป็นผัวในชื่อที่สาวไทยๆสาวไทยเราชอบเรียก ผู้ชายว่าผัวเนาะหมายถึงว่าแฟนนะคะ แต่ว่าชอบจะบอกว่าผัวฉันหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ จูนก็นั่นแหละค่ะเป็นจุดที่ จูนเจอเขา จูนคิดว่าผู้หญิงเราอ่ะถ้าโสดโสดเราทำอะไรก็ได้ค่ะ เราออกไปเที่ยว ออกไป drink กับเพื่อน ถ้าคุณอยากจะหาแฟน คุณนั่งอยู่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ได้แฟน แต่บางคนนั่งอยู่บ้านเขามีอินเทอร์เน็ตเขาก็หาคู่ทางอินเทอร์เน็ต แต่จูนไม่ใช่ จูนเป็นคนชอบเจอคนตัวต่อตัว จูนไม่ชอบออนไลน์แชท เพราะจูนเป็นคนขี้เกียจแชท จูนไม่ชอบ จูนชอบเจอตัวนั่งคุยนั่งดื่มสนทนากัน ประมาณนี้ค่ะเนาะ มันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้จูนออกไปเที่ยวอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง วันเสาร์เพื่อจะไปเจอเพื่อนฝูงบ้าง เพราะว่าเพื่อนฝูงจูนก็มาดามมาดามกันทั้งนั้น <laughs> มีแฟนเป็นคนต่างชาติอะไรประมาณนี้ค่ะ เนาะ ก็อย่างที่จูนเล่าเกริ่นๆมาค่ะ ว่าเจอกันตั้งแต่ปี 2015 แล้วก็spark กันเลย แฟนไปทำงานก็ไปด้วย แฟนจูนก็ใช้ค่าใช้จ่ายของตัวเองในการออกค่าตั๋วให้จูนไปเนาะ หลายๆคลิปเมื่อก่อนจูนเคยพูดอยู่ว่า เรานั่งชั้นธรรมดา แล้วแฟนจูนเขาบินบ่อยเขามี point สะสม บางครั้งก็ซื้อตั๋วถูก เพราะเขาก็เอา point มาจ่ายครึ่งนึง เอาเงินเขาจ่ายครึ่งนึง ไม่ใช่ว่าแฟนจูนร่ำรวยมหาศาลว่า เขาไปไหนจูนต้องไปด้วยไม่ใช่ค่ะ เขาก็ต้อง เอาวิธีอื่นมาช่วยในการ ลดค่าใช้จ่ายเหมือนกันเนาะแต่ความโชคดีอย่างที่จูนเคยพูดไว้หลายคลิปว่า เพราะว่าโรงแรมอ่ะแฟนจูนต้องอยู่อยู่แล้ว จูนแค่ไปพักด้วยหนึ่งคนก็ไม่ทำให้บริษัทของแฟนจูนค่าใช้จ่ายมันจะเพิ่มอะไรขึ้น <laughs> เพราะมันก็จ่ายเท่าเดิมถูกต้องไหมคะ เพราะว่าโรงแรมเขาไม่ได้ชาร์จต่อหัวนี่เขาชาร์จต่อคืนถูกต้องไหมคะ นั่นแหละจูนก็ไปด้วยได้ นั่นแหละค่ะ คือตั้งแต่เริ่มคบกับแฟนมาเขาก็เปิดเผยกับจูนเลยว่าเขามีลูกติดนะเขาเลิกกับแฟนเก่าเขานะ แต่ไม่ใช่เขาไม่เรียกว่าเมียเนาะเขาเรียกว่า partner เขาเรียกว่า partner ของเขาเพราะเขาไม่ได้แต่งงานกัน อะไรประมาณนี้ค่ะ จูนก็รับรู้มาตลอดว่าเขามีลูกติด วันแรกที่เรานั่งคุยกันจริงจังที่เดือน 4ค่ะ ที่แฟนจูนจะเริ่มว่าชอบจูนแล้วอ่ะ จูนก็พูดเปิดเผยไปเลยว่าจูนเลิกกับแฟนเก่าจูนมา นี่จูนโสดมาปีกว่าแล้ว จูนอยากหาแฟนใหม่ ที่จริงใจ จูนพูดอย่างนี้ค่ะ ที่จริงใจแล้วก็ อยากจะได้ฉันเป็นภรรยาจริง ๆ ไม่ใช่แค่คบฉันเล่นๆ เพราะฉันผ่านมาฉันคบไม่ได้เล่นหรอกแต่ เวลาจูนจะคบกับใครเนี่ย อันดับแรกจูนจะพูดตรงๆไปเลยว่าจูนคบแฟนมีจุดประสงค์อะไร ถ้าเราคบกันนานแล้วเราเถิบสถานะได้ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ อย่างจูนคบกับแฟนจูนมาจะ5 ปีเนาะจูนก็ช่วง4 ปีย่าง5 ปีเราก็เริ่มทะเลาะกัน บ่อยขึ้น เพราะว่าการที่เราอยู่กันนานคบกันมานาน ไม่ใช่ว่าความหวานลดลงนะคะ มันทำให้รู้สึกว่ามันเฉยๆมันในชีวิตมันเฉยๆมันไม่มีอะไรที่ ความหนักแน่นมันไม่มีเพิ่มขึ้น จูนก็เลยคุยกับแฟนจูนว่า ถ้าเธอไม่ขอฉันแต่งงานฉันก็คงจะ เราก็คงจะมีปัญหากันมากขึ้น เพราะว่าฉันรู้สึกว่ามันไม่กระเถิบสถานะ จูนก็พูดอย่างนี้นะคะ กับแฟนจูนค่ะ เพราะว่าจูนว่าฉันจะคงจะเรียกเธอว่าแฟนแฟนตลอดเวลาคงเป็นไปไม่ได้ จูนว่าอย่างนี้ แล้วฉันจะมาอยู่กับเธอได้ไงที่นี่ เธอจะให้ฉันอยู่ที่เมืองไทยแล้วเธออยู่ที่นี่แล้วไปมากันอย่างนี้มันไม่ได้จูนว่างี้นับวันฉันก็ยิ่งแก่ขึ้น อะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าแฟนจูน ใช้ความหนักแน่นของผู้ชายคนหนึ่งทั้งที่เขาก็มีลูกติดแต่เขาก็รับผิดชอบลูกเขาดีทุกอย่างเนาะ ก็ไม่มีปัญหาส่วนตรงนี้ เขาก็เลยใช้ความหนักแน่นของเขาความที่ว่าโอเค brave นิดนึง ว่าโอเค งั้นเรามาแต่งงานกันดีไหม นั่นแหละค่ะเขาก็ขอจูนแต่งงานปีที่แล้ว ปีที่แล้วก็ปี 2020 ประมาณเดือนมกรากุมมกราจูนคิดว่ามกราหรือกุมภา นี่แหละค่ะ จูนจำไม่ค่อยได้ เพราะมันเดินเป็นปีเนาะพอเขาเริ่มขอจูนแต่ง เราก็ plan ว่าจะแต่งกันประมาณ ปลายปี 2020 แต่ทีเนี้ยมันมาติดโควิด เดือน 3เดือนมีนาที่สเปนก็มาติดโควิด จูนก็กลับไทยไม่ได้ มันก็เลยทำให้จูนต้องอยู่นาน นี่แหละค่ะ ถึงเป็นต้นเหตุว่า พอช่วงที่จูนอยู่นานขึ้น จูนก็เลยใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส โดยที่จูนก็สอบถามทางเพจของสะใภ้สเปนเนาะ จูนก็เข้าไปแชร์ไปแจมด้วย ว่าจูนก็อ่านหลาย ๆ คนเขาก็มีประสบการณ์ว่าโอเค มาแต่งงานที่สเปนต้องทำอะไรยังไง ติดต่อเอกสารยังไง จูนถึงได้รู้ว่าจูนต้องให้ญาติจูนจูนต้องมอบอำนาจให้ญาติจูนไปเดินเรื่องเอกสาร เพื่อที่จูนจะใช้ในการแต่งงานที่สเปน เพราะว่าจูนกลับไทยยังไม่ได้ จูนไปทำเอกสารเองไม่ได้ นั่นแหละค่ะ จูนก็เลย ไปที่เมืองมาดริดไปสถานทูตไทยเพื่อที่ไปทำใบมอบอำนาจนะคะเพื่อที่จะให้ญาติจูนเป็นคนเดินเรื่องให้จูนเอาเอกสารให้จูนอะไรประมาณนี้เนาะจูนถึงได้เอกสารตัวนี้มา แล้วมายื่นเรื่องขอแต่งงาน ยื่นเรื่องขอแต่งงานที่สเปน แต่ละเขตก็ไม่เหมือนกันส่วนเขตของที่พวกจูนอยู่เนี่ยเอกสารจูนไม่มีเยอะค่ะก็มีใบเกิดใบสูติบัตรนั่นแหละค่ะใบเกิดใบรับรองเนาะก็ใบรับรองโสดแล้วก็พาสปอร์ตของจูนแค่นั้นเองค่ะส่วนของแฟนจูนก็มีใบเกิดของแฟนจูน ไม่ได้มีอะไรมาก แล้วทีเนี้ยจูนก็ยื่นแล้วเราก็รอประมาณเดือนกว่าถือว่าโชคดีที่เคสของจูนมันไวค่ะ ก็เลยได้วันที่ไปสอบสัมภาษณ์แต่งงานสอบสัมภาษณ์แต่งงานของสเปนของเขตที่จูนอยู่ก็คือแยกกันสอบจูนสอบสัมภาษณ์ก่อนจูนเป็นคนพูดภาษาอังกฤษจูนพูดสเปนไม่ได้จูนก็มีล่ามจูนก็ขอล่ามเป็นคนอังกฤษเขาพูดภาษาอังกฤษเขาก็ให้ล่ามจูนมา ก็คือ เจ้าหน้าที่ก็ถามล่ามล่ามก็ถามจูนก็ตอบกันไปตอบกันมาอย่างนี้ค่ะคือตอบหลายข้อมากประเด็นหลักๆเขาถามว่าเจอกันที่ไหนยังไง คุณรู้จักผู้ชายคนนี้กี่ปี ผู้ชายคนนี้เขาทำงานอะไรคุณรู้จักพ่อแม่เขาไหมคุณใช้ภาษาอะไรในการสื่อสารกับครอบครัวเขาอะไรประมาณนี้ค่ะคือพื้นฐานข้อมูลพื้นฐานที่เราจะรู้จักคนของเราไหม แล้วคุณทำงานอะไร คุณทำงานอะไรแล้วตอนที่คุณอยู่เมืองไทยคุณเจอกันยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะคือเขาอยากจะรู้ว่า เราใช้คู่กันจริงหรือเปล่าบางคนเขาอาจจะอุปโลกเพิ่งจะรู้จักกันหรือว่ามันจะมีอีกแบบก็คือว่าเป็นการ จ้างค่ะจ้างแต่งงานอะไรประมาณนี้มันมีเนาะมันมีการจ้างแต่งงานเพื่อที่จะมาอยู่ประเทศเขาอะไรแบบเนี้ยเขาก็ต้องอยากจะรู้ให้หมดแต่คือถ้าเราตอบได้ฉะฉานตอบได้เป็นความจริงทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเงี้ยมันก็ทำให้สัมภาษณ์ของเราผ่านไปได้ด้วยดีอ่ะ พอเสร็จปุ๊บจูนก็รอ1 เดือน สัมภาษณ์เสร็จแล้วเขาก็โทรไปบอกแฟนจูนว่าจูนกับแฟนจูนสัมภาษณ์แต่งงานผ่านนะ คุณสามารถเข้ามาจดทะเบียนสมรสได้ วันนั้นวันนี้อะไรประมาณนี้ค่ะมันก็เลยทำให้พวกจูนไปจดทะเบียนสมรสแต่มันเป็นช่วงของโควิดเราก็จัดงานแต่งไม่ได้จัดงานแต่งนี่คือ งานสังสรรค์นะคะแต่จดทะเบียนสมรสแล้วมีเจ้าหน้าที่แล้วมีพยาน เขาก็ถามเหมือนเราเข้าโบสถ์แต่พวกเราไม่ได้เข้าโบสถ์เพราะมันเข้าไม่ได้เนาะ เขาก็ถามว่าโอเค Miss กนกวรรณศิลาเทศ and this ประมาณเนี้ย คุณจะยอมรับเป็นนี่ไหมแล้วเพื่อนก็บอกว่า sí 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 ก็คือว่า yes ค่ะ SI ค่ะหมายถึงว่า yes ที่ดีจุนก็รู้เขาบอกว่า sí จุนก็ yes sí อะไรประมาณนี้นั่นค่ะเราก็เลยผ่านจุดนั้นจุนถึงบอกว่าจูนสามารถพูดได้เต็มปากว่าเจเรมี่เป็นสามีอย่างถูกต้องตามกฎหมายของสเปนค่ะเพราะว่าจูนไม่ได้ยื่นของ ของประเทศไทยค่ะ แต่เดี๋ยวจูนจะทำเรื่องยื่นของประเทศไทยด้วยค่ะว่าโอเค เวลาแฟนจูนกลับไปกับจูนมันจะได้สะดวกขึ้นค่ะ เพราะว่าแฟนจูนเป็นสามีจูนอะไรประมาณนี้เนาะค่ะ ก็นี่แหละค่ะ เป็นเรื่องราวที่จูนกับแฟนจูนเจอกันยังไงเนาะแต่ละคนอาจจะเจอแฟน คนละรูปแบบ แต่ของจูนน่ะ จูนอยากเจอ ผู้ชาย จูนต้องไปหาผู้ชาย จูนต้องออกไปเที่ยวสังสรรค์นะคะ ประมาณนั้นนะคะ มันก็ไม่มีอะไรมาก แต่บางคน เขาไม่ชอบที่จะเจอสังสรรค์เขาชอบที่จะแชทออนไลน์หาคู่ออนไลน์ก็หาไป นะคะ ก็นี่เนี่ยค่ะเป็นอะไรที่มัน basic มากการที่จะมีแฟนเป็นคนต่างชาติเนาะ คุณก็เลือกเอาให้มันเหมาะสมกับ ลักษณะของคุณตัวของคุณว่าคุณชอบแบบไหน จูนเป็นคนชอบพบปะผู้คนสังสรรค์ เจอเพื่อนฝูงอะไรประมาณนี้ค่ะ อาทิตย์ละครั้งจูนไปอาทิตย์ละครั้ง เป็นการที่เราเป็นคนโสดแล้ว เรามีเงินของเราพอใช้จ่ายได้อยู่ มันก็ทำให้เรา เป็น freedom หมายถึงว่าเรา freedom ในการออกไปเที่ยวเจอผู้ชาย คุยกับผู้ชาย มันก็ไม่ผิดถูกต้องไหมคะเพราะสาวโสดก็ทำได้อยู่แล้ว นั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้จะบอกว่าตั้งแต่วันแรกที่ตกลงว่า ชอบพอกันใช่ไหมคะวันที่ 24 ปี 2015 ที่ตกลงว่าเป็นแฟนกันนะ แฟนจูนเขาก็ทำหน้าที่ของแฟนโดยการรับผิดชอบว่าโอเค เธอมีค่าใช้จ่ายอะไรที่ฉันพอช่วยได้บอกฉันนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็สปิริตของผู้ชายที่รักผู้หญิงคนหนึ่งแล้วอยากดูแลอะไรประมาณนี้ค่ะ จะพูดว่าเงินเดือนก็ไม่ได้ค่ะ เป็นอะไรที่ เป็นความรับผิดชอบของผู้ชายที่เขามีความรับผิดชอบต่อคนรักของเขา เขาก็ช่วยเหลือจุนเจือ แต่ส่วนตัวจูนจูนก็เป็นคนชอบขายของ จูนก็ขายของออนไลน์มาตั้งปี 2011 ปี 2012 สมัยที่จูนยังอยู่กับแฟนเก่าจูนอยู่ค่ะ นั่นแหละ จูนก็ขายของออนไลน์มาตั้งนานแล้วแล้ว ชอบขายพวกชอบลงทุนทำสบู่ ลงทุนทำครีม ลงทุนทำของกินถึงจะเจ๊งไปหรืออะไร จูนก็ ชอบค่ะ เพราะจูนเป็นคนชอบเสี่ยงเสี่ยงทำธุรกิจ คือไม่อยากอยู่เฉยๆ อย่างตอนนี้จูนอยู่ที่สเปนแล้ว จูนก็มาทำพวกน้ำพริก พวกปลาแห้ง อะไรปลาแดดเดียวอะไรประมาณนี้ค่ะ ตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมานะคะ ก็นี่แหละค่ะคือ เรื่องราวย่อยๆที่จูน เจอกับแฟนยังไงนะคะ ส่วน episode ต่อไป อันนี้จูนขอใช้เป็น episode 1นะคะ episode ต่อไปจูนจะเล่าถึงว่า จูนเข้าได้กับลูกเขาไหม เข้าได้กับครอบครัวเขาไหม เดี๋ยวเรามาเจอ episode ที่2นะคะ ส่วน episode นี้จูนขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ